วันนี้ ดี เอ็กซ์ เอ็น ได้รับการยอมรับว่าเป็นฟาร์มเพาะปลูกเห็ดหลินจือที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ภายใต้การรับรองด้วยมาตรฐาน จี เอ็ม พี ฟาร์ม ดี เอ็กซ์ เอ็น ตั้งอยู่ที่รัฐเคดาทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซีย เป็นฟาร์มปลอดสารพิษที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยการเพาะปลูกท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดีแบบธรรมชาติ ปุ๋ยคุณภาพดี ประกอบด้วยขี้เลื่อยยางพาราและจมูกข้าวสาลี ควบคู่กับเทคโนโลยีชั้นสูงในการอบฆ่าเชื้อโรค ก่อนนำเข้าโรงเพาะทำให้เห็ดหลินจืออุดมไปด้วยแร่ธาตุที่สำคัญกว่า สามร้อย ชนิด พร้อมนำนวัตกรรมใหม่มาใช้ร่วมกับการผลิต จนทำให้ได้สินค้าคุณภาพเยี่ยมสู่ท้องตลาด ก่อเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อผู้บริโภค สำหรับสาหร่ายสไปรูลิน่าของ ดี เอ็กซ์ เอ็น นั้น เป็นบริษัทแรกของประเทศมาเลเซียที่ทำการวิจัยตั้งแต่การเพาะเลี้ยงการผลิตภายใต้ระบบ อาร์ แอนด์ ดี ผงสไปรูลิน่าของ ดี เอ็กซ์ เอ็น ถูกผลิตขึ้นอย่างพิถีพิถัน โดยใช้สายพันธุ์ที่ดีและนำมาเพาะเลี้ยงในโรงงานที่สะอาด ปราศจากยาฆ่าแมลงและสารเคมีอื่นๆ ดี เอ็กซ์ เอ็น ผ่านการรับรองมาตรฐานทางด้านการตลาดมาตรฐาน จี เอ็ม พี และประกาศนียบัตรอื่นๆอีกมากมาย ภายในโรงงานผลิตแคปซูล กระบวนการผลิตทั้งหมดในห้องทดลอง ควบคุมความสะอาดโดยระบบ Hygienic Control ที่เหมาะสมตามมาตรฐานสากลระดับโลก ในปีคริสต์ศักราช สองพันสี่ ด้วยเงินลงทุนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ในการนำเข้าเครื่องจักรที่ทันสมัย เพื่อการผสมผสานเมล็ดพันธุ์กาแฟคุณภาพดี เข้ากับเห็ดหลินจือชนิดผง ทำให้โรงงานผลิตกาแฟ ดี เอ็กซ์ เอ็น ผลิตกาแฟได้อย่างครบวงจร รวมถึงการบรรจุผลิตภัณฑ์ และทำการส่งออกไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก การขยายสาขาและศูนย์บริการต่างๆมากมาย ช่วยส่งเสริมการขายและมีคลังสินค้าเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าตามแนวคิด One World One Market นักธุรกิจทุกท่านสามารถมีผลกำไรจากการทำธุรกิจได้ทั่วทุกมุมโลก ทุกฝันเป็นจริงได้ที่ ดี เอ็กซ์ เอ็น โลกแห่งความจริง โลกของ ดี เอ็กซ์ เอ็น